เอาไปขุดดินหนีอะไร
โอ้โหก็จะขุดเสร็จ
เราไปโดยกินสิ่งที่เรารัก
สวัสดีครับพบกับรายการขอสอดหน่อย วันนี้เราอยู่ที่ในงาน Major Cineplex X Pepsi Present The Jurassic Planet เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเราไปสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมงานกันเลยดีกว่า ไดโนเสาร์บุกโลก เราจะมีการเอาตัวรอดยังไงบ้าง
ก็เลยต้องหาอาวุธก่อนนะคะทุกคน อย่างเช่น พลั่ว พลั่วขุดดิน เอาไปขุดดินหนีอะไร
โอ้โหก็จะขุดเสร็จเจาะเอาดีกว่าเนาะ
เอาได้ หนูก็คงเป็นน้ำตาค่ะ เผื่อว่ามันจะมีความเมตตาขึ้นมาบ้าง อย่างที่โอ้ย
แต่ดูดูตอนนี้ไม่น่าเมตตานะ ดูจากทรงแล้ว
น่ารัก
อย่างแรกเลยนะคะที่หนูคิดไว้หนูว่าหนูจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ไปตุนของอะของน่าจะฟรีเอาไว้ที่บ้านค่ะ อยู่แต่ในบ้าน
ก็ตอนขนอะโดนกิน
นั่นสิทำไมหนูไม่คิดอะสำหรับหนูนะคะ ก็ง่ายเลยก็อยู่กับพี่แจนแล้วเวลาหนูจะโดนกินก็ดันพี่แจนโอ๊ยรักกันมากเลยล่ะ
ไม่อยากตามเราไปไง ไม่ทัน
โอเคค่ะ
อยากจะถามว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอุกกาบาตชนโลกยุคไดโนเสาร์อยากทำอะไรเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต
กินแหนมเนือง กินร้อยมันตกแล้วถ้ามันโดนมันก็รู้ว่าแบบเราเราไปโดยกินสิ่งที่เรารัก
กินเหมือนฉันเลย
จริงเหรอ
อยากกินอ่ะคือแบบกินของอร่อยก่อนที่เราจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนั่งกินซูชิแล้วก็ดู
ก็คือสองคนนั่งมองอุกกาบาตอีกคนนึงกินแหนมเนยคนนึงกินญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ถ้ามันถึงเวลาของเราแล้วมันก็ถึงเวลาของเรา แต่ว่าแอนเชื่อว่ามันจะมีอะไรปกป้องแอนอยู่ค่ะ ก็ได้กินแหนมเนืองต่อ
แหนมเนืองกันอุกกาบาตไม่ได้นะ
ได้สิคะได้สิคะ
เช่นแบบไปเที่ยวที่หรูๆแล้วก็ใช้ตังค์ให้หมดเลย
ก็คืออยากมีเงินนั่นแหละนั่นแหละ
อยากจะดูพระอาทิตย์ตกเป็นครั้งสุดท้ายครับ
โอ้ยทำไมแบบอบอุ่นจังเลยอ่ะขนาดเนี้ยทำไมอ่ะ
ก็ผมชอบธรรมชาติครับ ชอบทะเลชอบภูเขาก็คงจะอยากดูเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายครับ
ชอบเขาแต่เขาไม่ชอบเราโอ้เจ็บ
ครับสำหรับผมก็อยากอยู่กับคนที่ผมรักครับพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวเพื่อนๆครับในวันสุดท้ายครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เห็นคำตอบแล้วอยากจะสอดไปอีกเลยใช่ไหมคราวหน้าเราจะไปสอดกันที่ไหน อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย